พาไปดูเรื่องแรกทำเอาอึ้งไปเลยนะครับที่นครราชสีมามีทหารขับฟอร์จูนเนอร์ไปชนรถของชาวบ้านที่จอดติดไฟแดงอยู่เสียหายหลายคันก่อนจะหลบหนีไปพอจับได้ภายหลังเจ้าตัวอ้างว่าเหยียบคันเร่งผิดน่าเชื่อไหมไปดูคลิปครับ นี่เป็นภาพกล้องหลังรถแล้วก็กล้องหน้ารถนะครับของรถชาวบ้านที่เขาเห็นอยู่นะจะเห็นว่าคือรถของคนอื่นเขาก็จอดติดไฟแดงกันอยู่ปรากฏว่าไปไปมามาคุณผู้ชมครับ รถฟอร์จูนเนอร์เนี่ยชนเข้ามาแบบนี้นี่ถอยหลังนะถอยมาชน แล้วก็ก่อนจะขับหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความตกอกตกใจให้กับชาวบ้านกันไปทั่วเลยนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของคนที่กำลังขับรถขับราอยู่เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่แยกนครราชสีมาหน้าศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจได้วิทยุสกัดจับแล้วก็ตามไปจับได้จริงๆครับที่ถนนมิตรภาพตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมาพบว่าคนขับรถฟอร์จูนเนอร์เป็นนายทหารยศร้อยเอก พอนำตัวมาสอบสวนและตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ดูว่าเมาไหม
ค่ะ
ก็ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ จากการสอบปากคำนายทหารยศร้อยเอกนายนี้อ้างว่าเหยียบคันเร่งผิดทำให้รถเนี่ยพุ่งไปชนคันหน้า
อืม
แล้วด้วยความตกใจจังหวะนั้นก็เลยขับถอยหลังเข้าเกียร์อาไปชนคันด้านหลังอีก คำถามก็คือหนีทำไม
อืม
แต่เอาเป็นว่าพอจับได้ปุ๊บเจ้าตัวบอกว่าเหยียบคันเร่งผิดพร้อมยอมรับผิดยินยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถคู่กรณีทุกคันตำรวจก็จะนัดทั้งสองฝ่ายมาตกลงค่าเสียหายกันนะครับจริงๆก็ต้องเรียกผู้เสียหายทั้งหมดนะ 4 คันก็ต้องเรียกทุกฝ่ายมาพูดคุยกันวันพฤหัสบดีที่
ค่ะ
5 ตุลาคมนี้ครับ
หลักฐานนี้ชัดเจนนะคะ